ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ถ้าพร้อมครับมาเรายินดีครับยินดี เราต้องการอยู่แล้วมาก็มา
ปูสาเหตุทหารเขมรไม่ทันรบดับอนาถแม่ทัพภาคที่สองลั่นท้าหลังพบเขมรขนกลุ่มทหารเกณฑ์ใหม่พรึบประชิดชายแดนจับโป๊ะ จี บี ซี ไม่มีพูดเรื่องเปิดด่านล่าสุดบิ๊กเล็กปรีขอโทษแล้วสำหรับประเด็นเปิดด่านหลังจากที่บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ในรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลที่ได้มีการแถลงหลังไปประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็โดนทัวร์คนไทยถล่มยับไม่เว้นแม้กระทั่งสถานทูตญี่ปุ่นก็โดนด้วยจากนั้นค่ะพบว่าด้านวาสนานานุ่วมก็ได้มีการออกมาจับโป๊ะว่าการประชุม จี บี ซี ไม่ได้มีหัวข้อในเรื่องของการพูดคุยเรื่องเปิดด่านโดยมีการโพสต์ว่าย้อนดู ห้า ข้อเสนอฝ่ายไทยในการประชุมเตรียมการของทีมเลขานุการ จี บี ซี จะพบว่าไม่มีเรื่องของการเปิดด่านและก็มีการย้อนข่าวก่อนที่จะไปประชุมว่าทีมเลขานุการ จี บี ซี มีการระบุรายงานประเด็นที่จะร่วมหารือคือ หนึ่ง ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม สอง ความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ สาม การบริการจัดการพื้นที่ชายแดนกรณีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำ สี่ การลดความตึงเครียดโดยการถอนอาวุธที่ยิงเป็นพื้นที่ ห้า การแก้ไขปัญหา fake news และการยั่วยุผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเท่านั้นทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าประชาชนไม่ทราบรายละเอียดการประชุมหรอกครับประชาชนรับทราบจากการที่ท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผ่านสื่อต่อมาค่ะทางด้านของบิ๊กเล็กก็มีการออกมาขอโทษโดยบอกว่าสื่อสารไม่ชัดเจนโดยวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะได้มีการโพสต์ว่าบิ๊กเล็กกราบขออภัยที่ทำให้เกิดข่าวสารไม่ชัดเจนเผยมอบอำนาจให้ผบ.ทหารสูงสุดมีอำนาจในการตกลงใจดำเนินการยันฝ่ายการเมืองไม่ได้ทำตามลำพังชี้ผมไม่เคยไปก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวเมื่อเขานำมาเสนอจึงเห็นชอบแจ้งรอดูผลสี่ข้อดูความจริงใจก่อนทำข้อห้าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีการให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ถึงการอนุโลมผ่อนปรนเปิดด่านชายแดนไทยและกัมพูชาว่าผมจะชี้แจงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่านแค่เป็นการไปหารือกันเท่านั้นในข้อ ห้า ไม่มีกรอบเวลาและหากมีการอนุโลมผ่อนปรนจะไม่มีการส่งยุทธปัจจัยไม่มีอุปกรณ์ก่อสร้างโดยมีกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดผ่อนปรนในการผ่านแดนซึ่งย้ำว่าให้กองกำลังอนุญาตเท่านั้นแต่ยังไม่ให้คนข้ามคนยังผ่านไม่ได้แล้วที่ผ่านมาการไปเล่นบอลคาสิโนสแกมเมอร์ใช้วิธีการนั่งเครื่องบินไปพนมเปญแล้วไปเล่นที่ปอยเปตส่วนการที่ฝ่ายทหารทั้งเสนาธิการทหารแม่ทัพภาคที่สองเสเบิร์ตมีการคัดค้านการเปิดด่านนั้นพลเอกณัฐพลกล่าวว่าไม่ได้ทำให้เสียใจไม่เลยเพราะเรื่องของการเจรจาก็ทำกันไปส่วนที่ชายแดนก็ต้องเตรียมพร้อมพอประชุมกลับมาผมก็บอกพลเอกพนาแคล้วปอทุกผบทบและแม่ทัพภาคที่สองให้ระวังส่วนการที่เสทหารมีการเตือนให้เขมรถอนทหารก่อนไม่ควรที่จะเปิดด่านพลเอกณัฐพลกล่าวว่าผมก็ระวังอยู่แล้วและประเมินความจริงใจเราต้องพร้อมหากเขมรไม่จริงใจเราพร้อมปฏิบัติส่วนการที่กองทัพภาคที่สองรายงานว่าทหารเขมรเพิ่มเติมกำลังนั้นผมได้มีการบอกให้ผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำพนมเปญได้ตรวจสอบกับคณะ ไอ โอ ที ที่กัมพูชามีการชี้แจงว่าเป็นการสับเปลี่ยนกำลังเราจะมีการแจ้งว่าเป็นการยั่วยุสุ่มเสี่ยงและอาจจะก่อให้เกิดความไม่เรียบร้อยผมขอขอบคุณความเห็นของประชาชนและฟังเสียงประชาชนและขอให้สบายใจว่าจะยังไม่มีการดำเนินการพลเอกณัฐพลกล่าวว่าผมกราบขออภัยที่ทำให้เกิดข่าวสารไม่ชัดเจนทั้งนี้เราต้องพิสูจน์ความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาทั้งสี่ข้อเพื่อประเมินว่าจะทำได้หรือไม่จริงใจหรือไม่ทั้งการถอนอาวุธหนักเช่นจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชาหากเขายอมถอนเรายืนยันว่าประชาชนจะได้ปลอดภัยเพราะหากเกิดการปะทะก็อาจจะยิงกันแค่ในระยะ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรแต่ไม่มีอาวุธยิงระยะ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรหรือว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรก็จะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอย่างไรก็ตามเรื่องของการเปิดด่านนั้นค่ะดูจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมเพราะล่าสุดพบว่าจากหลักฐานที่ปรากฏคณะ ไอ โอ ที ที่กัมพูชาอาจจะมีการโกหกบิ๊กเล็กว่าเป็นการสับเปลี่ยนกำลังก็ได้เพราะคลิปหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นนั้นชัดเจนว่าเป็นการเพิ่มเติมกำลังอย่างชัดเจนและกลุ่มที่มีการส่งมานั้นก็คาดว่าเป็นกลุ่มทหารเขมรที่ถูกเกณฑ์ใหม่ราว สองแสน คนในช่วงต้นเดือนกันยายนที่เพิ่งผ่านมาโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจนายพลแจ็คก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปทหารเขมรพร้อมกับมีการระบุว่าทหารเขมรจำนวนมากกับรถบัสหลายคันเราไปชมภาพหลักฐานนี้กันเลยค่ะ
ใช่
អូអថ្ងៃបន្ទាប់ពីស្អែកចេញដំណើរទៅ។
และล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Army Military Force ค่ะก็ได้มีการโพสต์เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีที่ผ่านมาระบุว่า สิบสาม กันยายน ทหารเขมรลงคลิประบุทหารกล้ากำลังไปชายแดนพร้อมกับมีการลงคลิปค่ะที่เผยให้เห็นรถของทหารเขมรกำลังนำกำลังพลเดินทางมุ่งหน้าสู่ชายแดนซึ่งก็มากันเต็มคันค่ะไม่ต่ำกว่าสองคันรถอย่างแน่นอนและอีกหลายคลิปค่ะที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลขณะนี้อย่างไรก็ตามค่ะสื่อก็ได้มีการสอบถามเรื่องนี้ไปที่พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองซึ่งคาดว่าท่านก็รับทราบเรื่องนี้จากสายข่าวแล้วซึ่งท่านเองก็แสดงท่าทีไม่หวั่นไหวพร้อมกับมีการลั่นท้ากลับเขมรด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ฝั่งกองกำลังของกัมพูชาที่เคลื่อนไหวเข้ามาในบริเวณ
ไม่เป็นไรถ้าพร้อมครับมาเรายินดีครับ เราต้องการอยู่แล้วมาก็มา ก็ตรงนี้ก็ ก็อยู่หยุดยิงชั่วคราว ก็เป็นกำลังอยู่ ครับกำลังอยู่ก็อยู่ในขั้นการเจรจา
เราไว้ใจเขาได้ไหมครับ
ก็ผมไม่เคยไว้ใจหรอกครับไม่เคยไว้ใจแต่ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมตลอดว่ายังไงก็ว่ามาคุณพูดก็พูดไป แต่สิ่งที่เราก็ต้องไม่ เราต้องมีความรอบคอบในส่วนของเรา
ซึ่งการเพิ่มกำลังของเขมรครั้งนี้ก็คงจะไม่พ้นค่ะนำไปเติมส่วนที่กลายเป็นปุ๋ยจำนวนมากในช่วงศึก ห้า วัน และบางส่วนก็อาจจะนำไปทดแทนในส่วนของทหารเขมรที่เสียชีวิตจากการป่วยและก็มีปืนลั่นใส่กันเองรวมถึงค่ะกลุ่มทหารเขมรขี้เมาที่ก็มีการเมาตกน้ำดับอย่างไรล่าสุดนี้โดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะเพจ Army Military Force ก็ได้มีการโพสต์ว่า สิบสาม กันยายนเมื่อคืนที่ผ่านมาทหารเขมรลงคลิปใน Telegram ระบุว่าเพื่อนทหารด้วยกันเมาพลัดตกบึงน้ำไกลๆฐานจนตุยเขาพูดว่าจะไปชิงช่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานั่งต่อหายไปพักใหญ่นึกไม่ออกว่าไปชิงช่องท่าไหนถึงตกน้ำอ้าวกลายเป็นผีเฝ้าบึงกลางป่าพร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าอัปเดตผ่านไป สอง นาทีคลิปถูกลบออกจากกลุ่มแล้วครับทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่นทหารไม่มีระเบียบวินัยเลยแบบนี้คิดจะมาชนะไทยอีกหรือ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม